สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีซี่พี่น้องสู่คนครับพี่น้องในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเนาะป๋าตุ้ยพาลุยครับ มาอย่างง้อที่ไปเกี่ยวเขาบ่เนาะที
พามาดูหยังโน้มื้อนี้ <laughs>
<laughs> มาใส่เบ็ดกบครับผมนี่เบ็ดหลักเขาก็แล้วครับผม พูนไม้ไกลๆผมครับพูดไกลๆ
ไม้กิโล
ครับ ใส่เราที่แรกนี่ไม้นะครับผม ไม้คักกันละ เล่นมาซ้ำไม้หมองเก้าเนี่ยนะครับผมนี่
เสียดายมันหลุดเนาะ
แม่นครับห้อยลุกกระไรเลยครับผม นี่ครับเนี่ยไปคุณมาของงานนี่ครับผมสดๆเลย จีเดียนหายากยากครับผมช่วงนี้หายากเนี่ย
มันแรงอ่ะ
แม่นครับแต่ว่ากับหามาจนได้พุ่นละ ไปครับผมมันจะคำตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงถึง3 โมง 4 โมงตอนนี้ประมาณนี้ละ
ดูนาฬิกาก่อน
เขาขันนี่ก็3 โมงครึ่ง 4 โมงนี่ละ
16:15
นั่นแล้วไป มันจะคำ
ไก่
พุ่นละไกลๆพุ่นละครับผม
ใส่เบ็ดจากหลังมัน
จากหลังหันน้ำหัน
20
20เนาะไป ไม้เดียวนะครับผม20หลังนี่ <laughs> ใจจุ่มไปเลย
แขนรอบก่อนมันหลุดหลาย
จะเสียดายครับผมห้อยรุด สงสัยมีแต่ตัวใหญ่แหละคือมันรุดครับ
นั่นแหละ ตัวใหญ่มันบ่หลุดดอก
<laughs> เขาเรื่องครับผมนี่ใครจะได้เกี่ยวได้ครับผม
เพิ่นเกี่ยวหรอบ่รถ
ใครจะได้เกี่ยวแล้วนี่ ถึงประมาณ 3-4 มือก็ได้พังรถนี่ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับเนาะ
เขากิน
ข้าวกินครับ
หน้าดำ
หน้าดำมาแล้วช่างหอดไม้แล้วครับผม <laughs>
หมายเก่าซ้ำหมาย
ซ้ำไม้ครับผมเริ่มทำการเลย
หลังนี้โดนบ่รอบก่อน บ่เนาะ
เอาน้ำก็บกเจ้าแท้ น้ำบกอีกเหรอ เป็นน้ำบกใส่ไว้ โอ้สันมดจะมาเจาะขี้เดียนเท่า
เจ้าที่เจ้าทางเด้อ
ที่ทางเด้อโดดามาขอปลาไอ้ขอกบไปกินนี่เด้อ มันมาบ่ได้ไปซื้อไปขายดอกก็ไปกิน สู้พ่อสู้แม่กิน มันแดกแหกหมาน สดๆเลย กี่เดียนเท่า
ไม่เลยจ้ะ
เม็ดเบอร์18ที่เขานะครับเด้อ สลามดำ18ครับ ผมว่ามันเก่งดีอยู่ ว่าสิเปลี่ยนเป็น19เลยโอ้ลองอีกเทื่อนึงมันกันให้โอกาสเพิ่น ให้โอกาสแก้ตัว <laughs> ให้โอกาสแก้ตัวด้วยมั้ยเด้อห้ามรุดเด้อ ถือให้มันอยู่จองกล่อง คลิปออกครับ เสียบลงไป เรียบร้อย หลังแหลกแล้วครับผมไป ไปอีกนี่ละ
รุดแม่นบ่หลัง
แม่นรอบก้อนนี่รุดครับหลัง เอาอย่าให้รุดเด้อบานเด้อจังหวะ ถือไก่อยู่
จองปอ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยตัวนี้กี่เดือน ตอนแรกผมคิดว่ามันสิเขาง่ายหมดเหรอ ลองใส่เบิ่งมันได้ในเขาง่ายหรือกบยามนี่ได้ในเขาอยู่ เขาเป็นบางตัว ลงคัก
เพิ่นมักสิได้จากใส่เบ็ดกบ เพิ่นลุ้นม่วนม่วน
<laughs> ครับผมเป็นคนมักว่ะ มักใส่เบ็ดกบครับผมมัดเบ็ดหลักมันได้รุ่นมวนครับ เหมือนมักก็ป่าพุ่นละ
ถือคือเฮ็ดอยู่โจโคอยู่เนาะ
<laughs> รุ่นมวนครับผม แม่คนมักนะครับเนาะ
เพิ่นเฮ็ดใหม่เหรอ
ลานไม่เลย อนุญาตใส่เท้านะครับเด้อ ขออนุญาตใช้เท้า ฝากมาใส่เตเว่นครับเดี๋ยว คำเร็วเร็วเดี๋ยว รีบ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 ตำรวจเตเว่น ข้าวเดียวคำ จิบปลายออกครับ ป้องกันการหมุน
ที่ใส่หลัง ที่ ที่หลัง
ที่หลังนั่นละ ที่กลางมัน นั่นพร้อมไว้เลย อร่อยครับผม ขอลิง คำ
มันไก่หน่อไม้เนี่ยเป็นโล
แมนครับ ไม้เป็นไม้ธงมันเสียมนะครับเด้อธงนี่ครับ หน้าธงมันเสียม
ปลาที่ยาวสุดเลย
แมน ทั้งไงทั้งเงาที <laughs> คือบ่ตีงว่ะ โอ้ย ตีงไงดิ ทำงานทำงาน <laughs> ทางนี้ ใส่เบ็ดดีด้วยครับเด้ออยู่ทางเด้อ ปั๊บที่เสียบครับ หมุนเลย นี่ เล็บปั๊บ เสียบลงไปแน่นๆนะครับเด้อ นี่ประสบการณ์เลยดิ ไม่ที่นี่ครับผม อ้อมทางเขาแล้ว ไป โอ้โดดเร็วทันใจดีไป <laughs> เดี๋ยวจะมาลุ้นมายามกันครับเนาะมื้อเช้าวันนี้ครับผม ข้ามมายามครับ ขออยากใจก่อนครับผม
เดี๋ยวเรา จะมาลุ้นอีกสองเนาะ
แมนครับผม เราลืมมื้อเช้าเลยครับผมมันมาน้ำกันครับมื้อเช้านี่ พามายามจะเช้าเลยล่ะ
มันไก่ต้องมาแต่เช้า
ครับ ประมาณนี้ครับ ที่ใส่ครับผม
ตัวใหญ่เลย
ให้ตัวใหญ่เลย เก่งแถวนี้ครับ พบหลาย ฟัง สวัสดียามเช้าคร
อันันี้ยังมาเศร้าจ้ะ <laughs>
บ <laughs> เข้ายามเบ็ดตะเช้าแล้วผมมื้อนี้ครับผม
ตี 5:30เนาะ
ครับผมบรรยากาศตอนเช้าครับ หมอกลงหน่อยเด้ครับผมหนาวครับผม หนาวแล้วครับ
เย็น
ไปครับผมไปรุ่นเบ็ดกบน้องกันครับเบ็ดหลักเข้า พูดละไม้เข้าไกลๆยางครับที่นี่ ยางซ่อนท้ายกันไปนี่แหละครับ
<laughs>
<laughs>
เหมือนๆอยู่เนาะป่ะ หมอกลงคักเนาะ
แม่ครับ หมอกบรรยากาศหนาหนาวจริงๆแล้วครับผม เย็น
เย็นเย็นเลย จะได้กินข้าวใหม่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวกันในเกี้ยวแล้วครับ
นอนหากันเลย
ล่อรถเกี้ยวครับผมตอนนี้ครับผมหน้าพันนี่ล่อรถเกี้ยว ผมมาจะเถื่อ
เมื่อวานเพิ่นเกี่ยวอยู่หั่นเลย แต่ต้องมีคิวไง
แม่นครับ
หอดยัง
ห่อนไม้แล้วครับผมนี่เปียกหมดเลยครับผมคุณอ่ะ
เดี๋ยวสิหอด
<laughs> หมอกแห้งครับ
หมอกแห้ง
หลังแรกครับเป็นไงครับผมหลังแรกเข้า อยู่ด้วยกันครับมันจะได้กำแอวคนวะ เป็นแนวไหน หลังแรก โอ้ยหลอนแกกแสกครับผม หลอนเสยหลังนี่ ก็ถือแค่เสียหลังนี่
ขึ้นต่อ
ถึงต่อครับผม ที่เขาง่ายมันระบบที่ไหนบาทเนี่ย หลังสองเป็นไงครับผมหลังสองกับบ่หลอนครับผม นี่คือเก่าอยู่ มันก็ตายเลยกี่เดียน พ่อครับ ครับผมหลังสามเอา หลังสามโดนครับผมอุ้ยกบไงครับผม
อีพ่ออีแม่กบ
นี่ อ๋อ
ทั้งพุ่นก็โดนปลาพุ่น
เฮ้ย
พุ่น
เอ้ย
พุ่น
นี่ครับผมตัวนี้คน จังเป็นจังละบาทนี่ ครับ อุ้ยดีใจเด
ยามอีกแล้ว
้
ปลาทุยทั้งพุ่นก็โดน
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเอาออกก่อน อุ้ยใหญ่แห้ง เห็ดขุมหลุมอยู่ ดีใจเด้นี่ครับผมได้กำแอวแล้ว เอ้ย หนึ่งแต้มครับผม
มาทำให้
ทำดีๆเด้อแต่ว่า บ่ได้ผูกเลยเดี๋ยวนะใจเย็นเอาเหนียวก่อน หามึงมัดขึ้นมึง หาหน่อยหนึ่งจะบ่ได้บ่ตัวนั้นก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคนะ ประมาณละเตรียมนึงเราจะได้จะคือ
เฮ้ย นะครับผมนี่ นี่ครับผม เยี่ยงมาเลย สองแต้มนะครับ2-4หลังผมเพิ่งไหน หลังผมบ่ถือ นะ
ดีๆเด้อคนเต็ม
สองนะครับผม หัดไปก่อน สูงบ่ได้ดิ
มันกำ
กำบ่กำดีเด้อ สองแล้วแต่ว่าหลังผมบ่ถือเนาะ มาใส่ฟังเนี่ยสามหลัง
บ่ถือบ่
บ่
ที่เขาเฮ็ดร้านใหม่ค่ะ
อุ้ยห้อยรุดตัวนี่ นี่ อุ้ย นี่ดิ แตกหมดเลยนี่ครับผมนี่ รูด โอ้เสียดายเด้นี่คือห้อยรุดนี่ ถือก็จะรุด ไม่ไหวเลยต้องเปลี่ยนหมากใหม่เลยนี่
19บ่
ใส่19ดีกว่าโอ้เสียดายดิ
ซื้อเรื่องสามเนาะ
ห้อยเป็นมุนๆอยู่ โอ้ยเอาอีกแล้ว เสียดายอีกแล้ว
เปลี่ยนฟังคุณบัน ก็ได้เด้
ต้องเปลี่ยนหมากเบ็ดไหมล่ะครับผม
หลังนี้เป็นไงหลังนี้สึกตลอดเด้ปกติ
บ่ถือ รอบนี้บ่มีห้อยเลย ยังคือจังคือเขียวดิ มีห้อยดินนะ เดี๋ยวปลดนะครับผม หลังนี้เป็นไงหลังนี้ก็บ่ร้อนครับผม เย็นก็สดๆอยู่ ไอเดือนยังเสืออยู่ ดิ่นน้องๆๆๆอยู่ ปล่อยครับ ไป เจ็ดหลังว่ะ
72
เพื่อจะมาถือโอ้ยมันรู้ทุกเสียดายสิ
จะได้เด้ เนาะ
แม่น เสียดายตัว หลังเป็นไงครับหลังนี่ หลังนี่ก็บ่หลอนครับผม ผมฟังนี่บ่มีบ่ฮึ ไปฟังฝุ่น
บ่ค่อยอันนี้เนาะ ฟังนี่บ่ค่อยถูกเนาะ
ถูกไหมครับผมแกนี่เป็นจังได เป็นจังไดเป็นจังได บ่ถือครับผมหลังนี่ก็ได้
เจอภาพเบ็ดนี้ติ
ถือเลยหลังนี่ ฟังนี่สังเกตมันบ่มาเลยครับผม นี่เลย
คนย่างดูหรือเปล่า
ฮะ บ่มา ร้านก็แบบดี
บ้านใหญ่เลย
นี่หลังนี่เป็นไงหลังนี่ หลังเป็นไงหลังนี่บ่ถือครับผม เนี่ยก็คือเก่า เก่าอยู่ นะบ่ถือ บ่กินเนาะคือเก่าอยู่ ไหลแว่วเลย ยังคือเก่าอยู่
ถือป่ะน่ะ
บ่หลอนจักหลังเลย มันลึงเบ็ดหรือเปล่า เนาะ ลึงแล้วละ มันย่านหรือเปล่า
มีบ่
บ่ มาหลอนมาเนี่ย โอ้ยมืด
มันตื้อ
เอาเบ็ดก็บ่ได้บ่เห็นหู โอ้ยบ่ทันได้อีกเพิ่มอยู่ครับผมบ่ทันได้เพิ่มอยู่ ลึงเบ็ดแล้วโอ้เป็นจังได๋ รอบที่แล้วมาหลุดหลายหลังเลยครับ กบ ห้อยหลุด ลึงหมดแล้วบ่ครับ
แม่นละหุ่น หุ่น
หลังหน้าโดนครับผม พุ่นหลังพุ่น ไปพัดไปพุ่น หลังนี่ก็ห้อยหลุดบนนี้ครับสิ หลังนี่ก็หลุด ห้อยหลุดอีกแล้วนี่ นี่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 
ไม่ใช่ละ
นี่กบหลุดนี่นี่นี่ นี่หมุนหมุนเลย โอ้ย หลุด
มันจะมาถือได้เนาะ
เปลี่ย
หลังหนาบ่โดน
นแม่น เปลี่ยนหมากไม่ได้แท้ละบ่ได้แล้วตัวนี้ นี่ครับผมหลังนี่โดนครับผม เสียดายเด้ นี่ อยู่จ่องกล่องเลยตัวนี้ ต้องยังดี นี่ครับ ไง น่า เสียดายหลังนั้นรุดสองนะครับเศร้านี่ มันเป็นห้อย นี่ ไปกำแออีกแล้ว นั่งเครื่องนี้ครับผม
เป็นสิรุดเอว ดีๆเด้อ มีเจ้าหลังบ่นี่
มา โอ้ย คุ้มแล้วนี่
หอมหอมสีตะเวนกำลังขึ้น
ครับผม สามหลังแล้วเว้ย สองเนาะห้อยหลุด
รุดสอง
เปลี่ยนหมากไหม หมากบ่ได้แล้ว
พวกเราสุดท้ายบ่
หลังท้ายได้หลังเหรอ
โดนบ่
หลังท้ายบ่โดนครับผม ยังคือเก่าอยู่ เรียบร้อยแล้วครับผมยามเบ็ดเช้านี่ครับ ครับผมผลงานเฮา แข่งมา3แต้มครับผมนี่ตัวใหญ่ครับพูดนะ
สุดยอด
รอบนี้ได้3รอบก่อนเท่าไหร่6เนาะแต่ว่าห้อยรุดก็หลายรอบก่อนรอบนี้ห้อยรุด2ตัวครับผมห้อยรุด2หลังเลย
แม่นหก
เสียดายครับผมเดี๋ยวผมจะพามาซ้ำหมายอีกแต่ว่าผมจะเปลี่ยนหมากเบ็ดใหม่หมานครับผมหมาน
ตัวใหญ่เนาะ
ไปหมกใส่ดอกแค่ครับผม แซ่บไปได้ครับผมขมแน่นมันครับ ต้มก็แซ่บเป็นยังก็แซ่บครับผมสำหรับผู้มักเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมจากว่าเราช่วงเชียร์มันจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันไหมครับ
แม่นจ้ะ
บรรยากาศตอนเช้าครับ หมอก
เปียกหมดเลย
นะ